เวลา เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง เคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมเราทุกคนถึงมาที่ทำงานแต่เช้า และกลับบ้านเย็นเสมอ ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่
ทำงานที่มหาลัยขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว สังกัดหน่วยทะเบียนและประเมินผลการศึกษาคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
ตำแหน่งก็คือเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด อยู่ที่งานพัสดุกองคลังค่ะ
ทำงานในมหาลัยก็ สามสิบสอง ปีค่ะ
รวมอายุราชการของพี่แดงนะคะ ก็คือเกือบ สี่สิบ ปีขาด สี่สิบ ปีไปประมาณ สองสาม เดือนค่ะ
ปีพศสองห้าสามเก้า ปฏิบัติหน้าที่ที่งานธุรการกองคลังในตำแหน่งพนักงานธุรการ ซึ่งขณะนั้นก็มีป้าประคองกิจโกศลเป็นหัวหน้างาน แล้วก็มีพี่แดงและดาวเป็นผู้ร่วมงานที่คอยให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษา ทำงานที่งานธุรการได้ระยะหนึ่งก็เปลี่ยนตำแหน่งเป็นพนักงานการเงินและบัญชี ก็ได้ย้ายไปสังกัดที่งานบัญชี พอทำงานทำงานได้อีกสักระยะหนึ่งเปลี่ยนตำแหน่งอีก ก็ได้ย้ายไปทำงานที่งานเงินรายได้ค่ะ ในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี ปัจจุบันทำงานที่งานงบประมาณ ในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการค่ะ
วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็ได้มาบรรจุที่งานธุรการกองคลัง จนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด พี่สุนาถบัวทวนในขณะนั้นเป็นหัวหน้างานพัสดุ ได้ชวนให้ไปทำงานที่งานพัสดุกองคลัง ก็ได้อยู่ที่งานพัสดุกองคลังมาเป็นเวลายาวนานจนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง ได้ย้ายมาทำงานที่งานเงินรายได้กองคลัง สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น จนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ
หากเปรียบเวลากับชีวิต ชีวิตในบ้านกองคลังหลังนี้ คงเป็นชีวิตที่มีความรักนำทาง และยังเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพ ทำให้บ้านแห่งความทรงจำหลังนี้ ค่อยๆชัดเจนในใจของเราทุกคน
ก็ <laughs> ความประทับใจนะคะ ประทับใจที่ได้มาร่วมงานกับกองคลัง เพราะว่ากองคลังอยู่ร่วมกันแบบพี่แบบน้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัย บางครั้งอาจจะมีการกระทบกันบ้าง แต่ก็ให้อภัยกัน ก็ ก็เลยประทับใจในจุดนี้ค่ะ
ความประทับใจ ความประทับใจที่มีต่อกองคลังนะคะ ก็จะแบ่งเป็นผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมงานก็ประทับใจก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็แบ่งปันกัน รู้จักให้อภัย รู้จักรักกันค่ะ ในส่วนของผู้บังคับบัญชาก็ตั้งแต่ท่านผอ.กองคลังทุกทุกท่านที่ได้ทำงานมารู้สึกว่าท่านจะมีความรักความเมตตาผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างมาก รวมถึงท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ซึ่งท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะคะ ทำให้การทำงานของกองคลังนี้มีความสุขแล้วก็ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นกับกองคลังเลยค่ะ
อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ขอให้ตั้งใจทำงาน ขยันและอดทน ก็รู้อยู่แล้วว่ากองคลังงานหนัก ขอให้น้องๆทุกคนช่วยเหลือกัน มีน้ำใจ ถึงบางครั้งจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็อภัยให้กัน คิดว่าน้องๆทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะ และขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
ฝากความ เดี๋ยว ฝากถึงน้องๆกองคลัง เรามี วัฒนธรรมองค์กรก็คือน้องๆนะคะมีความเคารพ ต่อรุ่นพี่ซึ่งตอนเช้าเวลาที่เรามาทำงานเราจะเห็นเลยว่า รุ่นน้องๆนี่จะมาสวัสดีทักทายตอนเช้า ซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกองคลัง ในหน่วยงานอื่นๆเขาก็ได้กล่าวขวัญถึงเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆรักษาวัฒนธรรมองค์กรอันนี้ไว้นะคะเพื่อเป็นชื่อเสียงของกองคลังเราเองแล้วก็อยากให้น้องๆรักและสามัคคีกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดไปนะคะค่ะ ก็ ตอนนี้ก็คงจะต้องถึงวันที่เราจะต้องลาจากกันแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นเกษียณอายุราชการของแต่ละคนที่จะต้องมาบรรจบพบเจอกันก็อยากจะให้น้องๆทำงานจนเกษียณอายุราชการเหมือนพี่ทุกคนนะคะแล้วก็ พี่จะคิดถึงน้องๆทุกคนไปตลอดเลยค่ะ หมดแล้วสี่ข้อแล้ว
พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน วันเวลาได้พาเธอไป และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไหร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอ คนเดียว ฉันสัญญา พรุ่งนี้คงต้องทนเหงา ในเวลาที่เธอไปไกล สิ่งที่เราสองคนคิดจะบอกกันยังมีเต็มหัวใจ แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ใกล้กัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา
แม้ทุกคนมีความแตกต่าง มีความหลากหลาย
เธอยังมีใจ
แต่สิ่งหนึ่ง
และรักฉัน
ที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ดังเดิ ม เราคงได้เจอ
คือความรัก ความสามัคคี
กันใหม่
และความผูกพันของทุกๆคนในบ้านหลังนี้
เพื่อเติมวันเวลาที่งดงามในใจ ทำให้ยาวนานกว่าวันนี้
มาถึงตอนนี้ คำถาม ที่พวกเราเคยสงสัย เราแต่ละคนต่างได้คำตอบแล้ว เราทุกคน ต่างก็ทำทุกอย่าง เพื่อสิ่งเดียว คือกองคลัง
ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้
สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยาม
Welcome to Thailand อ่า ป๊อกแปดสองเด้งอ่า ตัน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 อ่า ป๊อกแปดแต่ไม่เด้ง ฮ่า
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสี่ Presented by เครื่องปรับอากาศ Carrier เรามาเข้าสู่การแข่งขันอันแสนดุเดือดกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นจากผู้แข่งขันคนแรกของเราฮะ
ครับ
สาวสวยท่านนี้นะฮะมีเทคนิคการร้องเพลงสไตล์ลูกกรุงแบบชัดเจนเลยนะฮะที่สำคัญในรอบที่ผ่านมาเธอเจอโจทย์เพลงรัก
อ่า ครับ
และเธอก็สามารถผ่านเข้ามาเป็นสองท่านของสายนั้นได้
ครับผม
และวันนี้ครับเธอจะมาร่วมร้องเพลงกับศิลปินระดับตำนาน ที่มีเสียงนุ่มนวลชวนฝันนะฮะ และเพลงของเขาเนี่ยฮิตทุกเพลงเลย และถูกหยิบนำมาถ่ายทอดบนเวทีนี้ทุกซีซั่นเลยก็ว่าได้
โอ้โห
อยากรู้เลยจะเป็นใคร
ฟังขนาดนี้ตื่นเต้นเลยครับ
ฮะ
เราไปกันเลยดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้วขอมอบเวทีนี้ให้เธอเลยครับ
ไหนใครอกหักแต่ไม่กล้าบอกผัวส่งเสียงมาหน่อยค่ะ เฮ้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 วู้ ฮิฮิ เฮ้เฮ้ ไป ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนน่ะไม่มีหนีไปพ้นถ้าผัวรู้ว่าสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่งหน้าพายแข่งแหล่งเรื่องเพื่อนนะพวกเพื่อนอยู่รอ คอยส่องทุกเช้า อาบรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวมาคนล่อ มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนนะ หัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนหล่อรักคนหล่อรักคนหล่อแต่ผัวถือมีดงอถือมีดงอถือมีดงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว ที่อรอ นะ ยอมยอ
ชีวิต กับเวลา เป็นครูที่ดี เพราะชีวิตสอนให้รู้จักการใช้เวลาอย่างมีค่า และเวลา ก็สอนให้รู้จักคุณค่าของชีวิต